สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวนงรัก ญาติเสมอ ครูกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้รายภาคเรียนของหน่วยทหาร ระดับม.ปลาย ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า กันนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของแผนการจัดการเรียนรู้ก่อนนะคะว่ามันคืออะไร มันก็คือแนวการจัดการเรียนการสอนของครู ภายใต้กรอบเนื้อหาสาระที่ต้องการให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยกำหนดจุดประสงค์ วิธีการดำเนินการหรือกิจกรรมให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และวิธีวัดผลประเมินผลที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ทีนี้เรามาดูว่าแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ถามว่ามีความสำคัญอย่างไร ซึ่งแผนการวางแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยมีความสำคัญต่อการจัดกรรมการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก ก็คือทำให้ผู้สอนสอนด้วยความมั่นใจ ทำให้เป็นการสอนที่มีคุณค่าคุ้มกับเวลาที่ผ่านไป ทำให้เป็นการสอนที่ตรงตามหลักสูตร ทำให้การสอนบรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้สอนมีเอกสารเตือนความจำ และทำให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ดีต่อผู้สอนและต่อวิชาที่เรียน ทีนี้เรามาดูรายวิชาที่ลงทะเบียนของทหารในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า กันนะคะ ก็จะมีวิชาภาษาไทยจำนวน ห้า หน่วยกิต วิชาวิทยาศาสตร์จำนวน ห้า หน่วยกิต วิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน สาม สาม หน่วยกิต วิชาศิลปศึกษา สอง หน่วยกิต วิชากัญชาและกัญชงศึกษาเพื่อใช้เป็นยาอย่างชาญฉลาดก็ สาม หน่วยกิต และก็วิชาระบบนิเวศ สอง หน่วยกิต ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมีการวิเคราะห์ความยากง่าย ยากยากมากของเนื้อหาจากคำอธิบายอธิบายรายวิชาของแต่ละวิชานะคะ อย่างเช่นง่ายเราก็ให้ผู้เรียนไปทำเป็นกรตหรือเรียกว่าเป็นการบ้านนะคะ ก็ยากเราก็นำมาพบกลุ่มโดยครูเป็นผู้เป็นผู้สอน ส่วนยากมากก็จะให้สอนเสริมเชิญวิทยากรที่มีความรู้ในด้านนั้นๆมาสอนนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็นำเนื้อหาที่ยากจากวิชาต่างๆ ที่ทำการวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแบ่งตามปฏิทินการพบกลุ่ม อย่างเช่นในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า เนี่ยเราจะแบ่งเป็น สิบแปด ครั้ง โดยถามว่าอ้าวแล้วจะแบ่งยังไงล่ะคะว่าวิชาไหนจะเป็นกี่ครั้ง เราก็มีการหาค่าเฉลี่ยจากจำนวนหน่วยกิตของแต่ละวิชานั้นๆ มาแบ่งเป็นจำนวนครั้งให้ครบกับตามปฏิทินการเรียนรู้ เช่น วิชาภาษาไทยมี ห้า หน่วยกิต เราก็จะแบ่งจำนวนครั้งมากกว่าวิชาอื่นๆนะคะ อันนี้คือวิธีการแบ่งเนื้อหาให้ตรงตามปฏิทินการเรียนรู้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างปฏิทิน ของม.ปลายนะคะ ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ครั้งที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะกำหนดเป็นวันเปิดเรียนคือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า เราก็จะมีการผสมปฐมนิเทศ แล้วก็ต่อด้วยวิชาภาษาไทย ครั้งสองภาษาไทย สามภาษาไทย สี่ ห้าก็ภาษาไทย ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเราก็จะแบ่งตามหน่วยกิต อย่างไฟฟ้าเราก็จะเป็นสามครั้ง ต่อไปศิลปะ ศิลปะก็จะเป็นสองครั้ง แล้วก็กัญชาและกัญชงก็จะเป็นสองครั้ง ต่อไประบบนิเวศหนึ่งครั้ง และตามด้วยวิทยาศาสตร์ จนครบครั้งที่สิบแปด พอครั้งที่สิบเก้าเราก็จะเป็นการสอบปลายภาคเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างปฏิทินนะคะ ก็คือปฏิทิน การเรียนการสอนของภาคเรียนที่ หนึ่งทับหกห้า ของหน่วยทหารล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เรามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกคือหัวข้อแรกคือรายวิชาหรือหัวเรื่อง ที่สองก็คือตัวชี้วัดหรือวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ อันที่สามก็คือเนื้อหาสาระการเรียนรู้ อันที่สี่คือการจัดกระบวนการเรียนรู้ อันที่ห้าสื่อแหล่งการเรียนรู้ ที่หกการวัดผลประเมินผล และอันสุดท้ายก็คือการบันทึกผลหลังสอนนะคะ ทีนี้มาดูว่า ในแต่ละหัวข้อเนี่ยเราจะนำอะไรมาเขียนในรายหัวข้อนั้นๆนะคะ หัวข้อแรกคือรายวิชาแล้วก็หัวเรื่อง ก็คือการนำหัวข้อใหญ่ในแต่ละรายวิชาที่วิเคราะห์มาแล้วมาเขียนเป็นหัวเรื่อง อย่างเช่นภาษาไทย เราก็เลือกวิชาแรกวันแรกที่เราจะจัดการเรียนการสอนก็เรื่องของการอ่าน การเขียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้คือหัวข้อใหญ่นะคะ ว่าที่เราจะนำมา เขียนในรายวิชาหรือหัวเรื่อง อันที่สองคือตัวชี้วัดหรือวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ การเขียนในลักษณะนี้ค่ะ ก็เขียนในเป็นเรื่องของการ เขียนแบบ เชิงพฤติกรรม ซึ่งเมื่อผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติทุกพฤติกรรมในแต่ละแผนของหน่วยการเรียนรู้แล้วบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ของตัวชี้วัด แล้วก็มาตรฐานผลการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในแต่ละหน่วย อันที่สามก็คือเนื้อหาและสาระการเรียนรู้ ก็คือเนื้อเรื่องหรือองค์ความรู้ทักษะกระบวนการของผู้เรียนที่จะต้องเรียนรู้ในรายวิชานั้นๆ หรือหัวข้อย่อย อย่างเช่นการอ่าน การอ่านมีกี่รูปแบบ การอ่านมีกี่ประเภท มีการมีวิจารณญาณในการอ่านหรือการอ่านเพื่อเกิดความเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นเนื้อหานะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดกระบวนการเรียนรู้ ก็คือการระบุวิธีการสอน กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เมื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครบถ้วนบรรลุบรรลุวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ เมื่อเรียนครบทุกแผนการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนจะได้รับความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ครบถ้วนตามเป้าหมายของการเรียนรู้ของตัวชี้วัด และมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ โดยออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนต้องปฏิบัติในแต่ละรายชั่วโมงอย่างชัดเจน หัวข้อต่อไปก็คือเรื่องสื่อ หรือแหล่งการเรียนรู้ ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้จะกำหนดสื่อการเรียนรู้ที่ใช้ประกอบการเรียนการสอนไว้อย่างชัดเจน เช่น ใบความรู้ ใบงาน YouTube อินเทอร์เน็ต แบบฝึกทักษะการเรียนรู้หรือเอกสารเพิ่มเติมสำหรับผู้สอนตามความเหมาะสม แล้วก็บอกแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่จะให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด อย่างเช่นอาจจะเป็นแนะนำไปห้องสมุดหรือเอกเอกสารตาม ของผู้รู้หรือผู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้เหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปก็คือการวัดผลประเมินผล ทุกแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยจะระบุรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการวัดผลและประเมินผล ทุกแผนการจัดการเรียนรู้จะระบุรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรื่องของการวัดและประเมินผลก็คือ หลักฐานการเรียนรู้ร่องรอยการเรียนรู้ วิธีการวัดและประเมินผล เครื่องมือในการวัดและประเมินผล ขั้นตอนสุดท้ายก็คือบันทึกการจัดการเรียนรู้หรือบันทึกหลังสอน เป็นการบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาวิธีการจัดการเรียนรู้ให้บรรลุเป้าหมาย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้กันนะคะ อย่าง ปฏิทินของม.ปลายเราจะ เริ่มวิชาแรกคือวิชาภาษาไทย แต่ในครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการปฐมนิเทศผู้เรียนก่อนนะคะ ช่องแรก ก็จะเป็นการปฐมเรื่องของของครั้งนี้ก็คือการปฐมนิเทศนะคะ ตัวชี้วัดนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างของหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ เนื้อหาก็จะมีเกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้กิจกรรม การวัดผลประเมินผล ส่วนกระบวนการจัดการเรียนรู้ก็ในเรื่องของครูก็จะอธิบายชี้แจงเรื่องของโครงสร้างหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ตลอดภาคเรียน การวัดผล การทำกพช เกณฑ์การจบหลักสูตร อันนี้ครูก็จะอธิบายใน กระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะ ส่วนสื่อก็จะมี คู่มือนักศึกษา สมุดบันทึกกิจกรรมการเรียนรู้ ปฏิทิน นะคะ แล้วก็การวัดผลประเมินผลก็พวกการสังเกตซักถามแล้วการมีส่วนร่วมนะคะ อ่ะทีนี้พอหลังจากที่เราปฐมนิเทศนักศึกษาไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่เรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้รายภาคครั้งที่หนึ่ง อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ ครั้งที่หนึ่ง อ่ะดูรายหัวข้อเรื่องนะคะ อย่างเช่นภาษาไทยเรื่องการฟัง การดูและการพูด อันนี้ก็คือหัวเรื่องหลักๆของวิชาภาษาไทยครั้งที่หนึ่งนะคะ ตัวชี้วัด ในเรื่องของการฟังและการดูอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าสามารถเลือกสื่อในการฟังและดูอย่างสร้างสรรค์ สามารถฟังดูอย่างมีวิจารณญาณ เป็นผู้มีมารยาทในการฟังและดู อันนี้คือตัวชี้วัด คือผู้เรียนจะต้อง ทำในสิ่งเหล่านี้ได้ เนื้อหา เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของ เห็นไหมคะ จะตี กระจายมาจากหัวข้อหลัก อย่างเช่นการฟังและการดูมีอะไรบ้าง หลักการฟังสรุปใจความสำคัญ ในเรื่องที่ฟังที่ดูการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็มารยาทนะคะ ส่วนเรื่องคือการพูด การพูดมีเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่ามีมารยาท มีลักษณะการพูดที่ดี มีการพูดในโอกาสต่างๆ อันนี้เรื่องของเนื้อหา ทีนี้เรามาดูเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยจะทำไปสามขั้น อย่างขั้นแรกในการจัดกระบวนการเรียนรู้ของของของเรานะคะ ในของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีในจะเน้นในเรื่องของออนไลน์ เราก็จะให้นักศึกษาทำแบบทดสอบออนไลน์หรือ pre-test ในของรายวิชานั้นๆ อย่างเช่นภาษาไทยห้าหน่วยกิตมีหกเรื่อง การทำแบบทดสอบออนไลน์ pre-test ก็คือจะเอาเนื้อหาทั้งหกเรื่อง มาทำเป็นหนึ่งแบบทดสอบนะคะ หลังจากเราทำทดสอบก่อนเรียนเป็น pre-test เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาพูดคุยกับ ผู้เรียนแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการฟังการดูการพูดอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือการขั้นนำเข้าสู่บทเรียน แล้วก็จะมีการทดสอบย่อยก่อนเรียนในรายวิชา นั้นๆ ครั้งแรก อย่างเช่นภาษาไทยเรื่องการฟังการดูการพูดครั้งที่หนึ่งเราก็จะมาทำทดสอบย่อยก่อนเรียนในเนื้อหาการฟังการดูและการพูดอีกหนึ่งครั้งนะคะ พอมาถึงขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูก็ อธิบายความสมเหตุสมผลหรือเนื้อหาคร่าวๆให้กับ ผู้เรียนได้เรียนรู้นะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็ให้นักศึกษาเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมในช่อง YouTube ซึ่ง ในแต่ละรายวิชาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนนั้นๆ ครูจะมีเอ่อจะแบ่งกันรับผิดชอบในเรื่องการจัดทำสื่อการเรียนการสอน โดยจะทำเป็นเอ่ออัดคลิปแล้วก็ปล่อย YouTube ในเนื้อหานั้นๆ นักศึกษาก็จะไปศึกษาจาก ช่อง YouTube ในของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีนะคะ แล้วก็หรือจากใบความรู้เพิ่มเติมหรือสื่อแบบเรียน พอหลังจากนั้นเราก็มอบหมายให้ผู้เรียน ทำในส่วนของ งานที่เราจะมอบหมายให้ไปทำเป็นเป็นกลตหรือ ให้สรุปประเด็นแล้วรายงานอยู่ใน ชั้นเรียนเลยก็ได้ ในส่วนของกระบวนการเรียนการสอนเนี่ยเราสามารถ ปรับเปลี่ยนไปตาม ไปตามบริบทของแต่ละ หน่วยทหารก็ได้นะคะ สมมุติว่าสัปดาห์นี้เราไม่ได้พบกลุ่มปกติเราก็ในส่วนของของอำเภอเมืองก็จะเป็นเรื่องของการพบกลุ่มแบบออนไลน์ไปเลยนะคะโดยที่ จะนำให้นักศึกษาไปเรียนรู้ใน Google Classroom นะคะอย่างเช่นดูในสื่อก็ได้ค่ะช่องต่อไปคือสื่อเนี่ยในแอปพลิเคชัน M ชนซึ่ง มันเป็นห้องเรียนออนไลน์ของกศน.อำเภอเมืองชลบุรี ครูประจำกลุ่มหรือครูที่เป็นครูของกศน.อำเภอเมืองชลบุรีก็จะมีแอปพลิเคชัน M ชน แล้วก็ให้นักศึกษาหรือผู้เรียนเนี่ยโหลด เอาไว้เพื่อไปเรียนรู้ในในห้องเรียนห้องนี้นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชัน M ชนห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom อะค่ะแล้วก็จะมีใบงานมีใบความรู้แบบเรียนช่อง YouTube ของอำเภอเมืองอันนี้จะอยู่ในสื่อหมดเลยนะคะ แบบทดสอบออนไลน์ Google Form เนี่ย ทั้งหมดสื่อการเรียนรู้เนี่ยเราจะไปใส่ไว้ในแอปพลิเคชัน M ชนในห้องเรียนในแต่ละ ของตำบลนั้นๆซึ่งในของหน่วยทหารเราก็จะมีครูทหารที่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะคะ ส่วนการวัดผลประเมินผลก็จะมีเรื่องของการสังเกตซักถามการมีส่วนร่วมผลงานที่นำเสนอใบงานแบบทดสอบออนไลน์แล้วก็รายงานที่เราได้ทำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างตัวอย่างสำหรับวิชาภาษาไทยหนึ่งครั้งนะคะ การกระบวนการจัดการเรียนการสอนก็จะมีส่วนของขั้นสรุปนะคะก็จะมีทำใบงานส่งใน Google Classroom อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในหัวข้อตรงนี้ที่บอกกล่าวไปแล้วก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ไปตามบริบทของแต่ละสถานที่นะคะหรือ ปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์ปัจจุบัน อาจจะสมมุติว่าอยู่ช่วงโควิดพบกลุ่มไม่ได้ก็อาจจะเป็นให้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ จากสื่อการเรียนรู้ใน Google Classroom เลยก็ได้นะคะถ้าเกิดในกรณีว่าไม่สามารถที่จะมาพบกลุ่มด้วยกันได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่าง ที่ได้กล่าวไปนะคะซึ่งก็สรุปได้ว่าหลักในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ผู้เขียนจะต้องวางแผนล่วงหน้าก่อนการเรียนการสอนโดยศึกษาเนื้อหาที่จะเขียนให้ละเอียดและตามลำดับขั้นตอนแบ่งหน่วยเนื้อหาย่อยแบ่งเวลาที่จะใช้สอนทุกหัวข้อให้มีความสอดคล้องกันใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายรวมทั้งต้องมีการหาประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ได้ ก็ หวังว่าทุกๆท่านคงจะ พอเข้าใจในเนื้อหาที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะคะแล้วก็หวังว่าจะ นำไปทดลองเขียน แผนการจัดการเรียนรู้กันดูนะคะว่า ขั้นตอนการเขียนจะเป็นอย่างไรซึ่งเดี๋ยวเราจะมี ใบความรู้เพิ่มเติมให้แล้วก็จะมีใบงานให้กับทุกท่านได้ทดลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบการนำเสนอนะคะหรือเราก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็โอกาสหน้า คงจะได้พบกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ